วันเสาร์ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะอยู่ในโอวาทเรากำลังอยู่ในบริบทที่คุณควบคุม control ได้คุณเปรียบเสมือน แม่ของโลกอ่ะประมาณนี้ก่อนคือภาพรวมของคุณก็คือตอนนี้คุณคือบุคคลที่มีความอบอุ่นมีความปราณี มีความเป็นแม่สูง ดูแล คุ้มครอง ให้ความช่วยเหลือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งประมาณอย่างเงี้ยดูประมาณอบอุ่นดูแลคุ้มครองปกปักรักษาดูแลบริการอะไรสักอย่างเนี่ยดีมากต้องดูแลอีกหลายๆคนนะครับผมมันเป็นความสุขของคุณนะเนาะต้องทำ ต้องทำต้องทำต่อแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ใช้คำพูดว่า ยังคงต้องทำยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่นี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่า เขาเหล่านั้นก็ พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายเขาก็ยังเขาเรียกว่า ใช้คำพูดว่า ไม่มีใครทำได้อะมีแต่คุณทำได้อะ มีแต่ท่านเท่านั้นที่ทำได้อะแล้วก็ท่านทำได้ดีด้วยอาจจะเป็นให้คำปรึกษา อาจจะเป็น อากงอาม่าที่คอยเป็น แหล่งธนาคารหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ช่วยลูกหลานอะประมาณนั้นอะ ยังอยู่ในอารมณ์นี้อยู่และไม่มีใครทำได้มีแต่คุณเท่านั้นที่เหมาะสมในจุดนี้เวลานี้และทุกคนก็มีความสุขคุณก็มีความสุข ลูกหลานหรือคนรอบข้างหรือบริวารคุณก็มีความสุขและอย่างหนึ่ง ก็ใช้ขี้ริ้วขี้เล็คุณก็มีเงินมีทองอยู่ คุณก็มีเงินมีทองให้เขามา ขอความช่วยเหลือก็เปรียบเสมือนว่าคุณก็คือซูสีไทเฮาประจำบ้านอะไรประมาณอย่างนั้นนะ นะครับผมจริงๆนะทุกคนให้ความเคารพให้การนับถือหรือ ให้เกียรติให้การเคารพคุณสูงเหมือนกันนะครับผมเปรียบเสมือนประมาณนั้นเลย คุณพูดอะไรไปเขาก็หงอเขาก็เงียบเขาก็ฟังอ่ะไม่ว่าเขาคนนั้นจะมี power เยอะแค่ไหนยังไงซะพอมาเจอคุณเขาก็ drop เขาก็แผ่วเขาก็ต้องฟังคุณฉะนั้นคุณก็ไม่ต่างอะไรกับประมุขของบ้านประมุขของทีมหรือมี power ในจุดหนึ่งที่พอจะ มีบารมีครอบคลุมหรือดูแลเขาได้อ่ะนะประมาณนี้เลยนะครับผมจริงๆนะมันเป็นความสุขนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณเองก็พอใจแล้วก็ทุกคนเขาก็แฮปปี้นะครับผม ใช้คำพูดว่า พึ่งพาอาศัยกันก็ได้นะ เขาหนุนคุณคุณดูแลเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ในหมวดของความสุขนะครับผมไม่มีเรื่องราวสุขภาพร่างกายหรืออะไรเงี้ยไม่มีไม่บ่งบอกไม่อะไรเลยมีแต่อารมณ์ว่า พอดีพอเพียงมีความสุขมีความสุขสุขกายสุขใจไม่มีทะเลาะเบาะแว้งทุกอย่างคุณคุมอยู่ในโอวาทอยู่ในบริบทที่คุณสามารถที่จะกุมบังเหียนได้พูดอย่างนี้เนาะถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่ มันแก้ไขได้มันเคลียร์ได้ไม่มีปัญหาจริงๆนะทุกอย่างมีทางออกแล้วก็จริงแต่มันสำหรับคุณถือว่าไปได้ นะ จริงๆนะ จะพูดว่ายังไงล่ะไม่ใช่ว่าหมด feel ในการอ่านนะคือ คุณเองก็พร้อมแล้วมันก็ perfect อยู่แล้วแล้วตำแหน่งจุดที่คุณอยู่ก็คือมันสามารถที่จะ เฮ้ยคล้ายๆมีเวทมนต์น่ะแก้ไขปัญหาได้ด้วยเวทมนต์แก้ไขปัญหาได้ด้วย ความสามารถพิเศษคือคุณก็เป็นคนที่แบบเก่งอะไม่รู้จะเก่งแบบไหนอะเซียนเหนือเซียนอะไรประมาณนั้นอะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามา มันแค่ โอ้เก่งอะแล้วมันก็แก้ไขปัญหาได้จะพูดว่า ปัญหาที่เข้ามามันแก้ได้แล้วภายใต้การดูแลของคุณภายใต้ ปีกอันกว้างของคุณทุกอย่างมันจะสงบแล้วมันก็มีความสุขแล้วมันก็มีความสำเร็จกันไปเป็นลูกโซ่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมดีอะนะครับผม <coughs> เห็นไหมมันก็ดีอะ มันก็ไม่มีปัญหาเอาเป็นว่าสถานการณ์ของคุณนะตอนนี้คือคุณเปรียบเสมือนซูสีไทเฮาเป็นจักรพรรดินีของบ้านขององค์กรเลยไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจะเลวจะร้ายทุกอย่างที่เข้ามาในนี้ปุ๊บมันจะสงบมันจะคลี่คลาย ไปในทิศทางที่ดีมีความสามัคคีทันทีคุณเปรียบเสมือนองค์ประมุขของบ้านนะครับผม